ระหว่างนี้นะคะขอเรียนเชิญโรงเรียนพระยามนภาคราชสีห์พิจิตรนะคะ standby ด้านข้างเวทีค่ะ เอาละค่ะพร้อมแล้วนะคะไปพบกับการแสดงจากโรงเรียนวัดลาดกระบังฟ้อนแง้นนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับวัดลาดกระบังด้วยค่ะฟ้อนแงนนะคะ โอ้โห อ่อนช้อยมากๆนะคะ เอาละ น้องขอพูดนิดนึงนะคะ เชิญเลยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิธรโพลี อยู่โรงเรียนวัดลาดกระบังศีลาภิรัตอุปถัมภ์ค่ะ สำหรับการแสดงที่ผ่านไปนั้น มีชื่อชุดว่าฟ้อนแง้น แง้นในภาษาเหนือนั่นก็คือการเอนตัวไปด้านหลัง การฟ้อนชนิดนี้ นิยมฟ้อนในหมู่ช่างถักซอหญิง แพร่หลายในจังหวัดน่าน แพร่ ลำปาง การฟ้อนชนิดนี้ไม่มีรูปแบบหรือกฎเกณฑ์ใด ๆ เพียงแต่ฟ้อนให้เกิดความสวยงาม เพื่อแสดงความสามารถใช้การทรงตัวและความยืดหยุ่นของร่างกาย การแสดงชุดนี้คิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ โดยคุณครูกัญจพัฒน์เกิดพุทธ หากการแสดงเมื่อสักครู่นี้ ผิดพลาดประการใดหนูก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะงดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเป็น ส่งมอบหน้าที่ความหนักใจนะคะให้กับอาจารย์ปุ้มแล้วค่ะ อ๋อเราพี่บิวใช่ไหมคะพี่ขอโทษทีค่ะอาจารย์คะพี่บิวค่ะ
จะบอกว่า
ฟ้อนแงนตอนแรกบิวไม่คิดว่าฟ้อนแงน แต่ฟ้อนแงนนะพี่บิวลองบ้างไหมคะ
ตอนน้องก้มคือเกรงตัวตามพูดเลย
อุ้ยเก่งตามนะคะพี่บิวบอกว่าไข่สันหลังยอกเลยนะคะกรอ่บแกรบกรอบแกรบปวดเมื่อยไหม
<laughs> ตัวแทบหัก ใช พูดเลยว่าตั้งแต่เดินออกมาจนถึงตอนนี้เรายังหยุดมอง
ค่ะ
น้องๆไม่ได้ พี่ยังหยุดมองพวกน้องๆไม่ได้ สวยมาก พี่อธิบายคำอื่นไม่ได้แต่สวยมากสวยจริงๆลืมหายใจลืมหายใจจริงๆสวยมาก
พี่บิวบอกว่าลืมหายใจเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับที่ทำโชว์ดีๆมา ขอบคุณอาจารย์ด้วยที่ทำโชว์ดีๆมาให้เราแล้วก็ทุกๆคนได้ชมกันขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณน้องๆค่ะ